แน่ละสิ
เออ
เฮ้ยหนุ่มๆเก็บจานได้เลยไหมคะ
อ๋อได้เลยขอบคุณครับเดี๋ยวฉันจ่าย
อ๋อได้เลย เออเดี๋ยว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 
อะไรนายจะจ่ายเหรอใช่ฉันจ่ายเองนั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่ครั้งที่แล้วนายจ่ายนายขอเงินแม่อยู่เลย
ก็อาจจะจริงนะแต่ตอนนี้ฉันมีตังค์แล้วนี่ไม่ต้องห่วง <laughs> นายได้เงินมาจาก ธุรกิจวิตามินเนี่ยนะ เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อคุยธุรกิจนะเพื่อน
เอาหน้าลองเกลี้ยกล่อมฉันหน่อยสิเถอะนะ
ฉันชวนนายไปตั้งสองปีที่แล้ว
แม่สองปีที่แล้วนายยังเลี้ยงข้าวฉันไม่ได้
โอ้ก็ได้ก็ได้นายชนะเอาละ พร้อมไหมยัง
ฉันพร้อมแล้ว
เห็นนี่ไหม
เห็นมันคือวิตามินขอแสดงความยินดีด้วยโรงรถนายคงเต็มไปด้วยวิตามิน
ไม่ไม่มันไม่ใช่แค่วิตามินนายหาซื้อไม่ได้ตามร้านทั่วไป นี่ มันแตกต่าง วิตามินนี้เริ่มต้นมาจากผู้ชายที่ฉลาดสุดๆคนหนึ่ง ไม่ใช่นักธุรกิจเด่นดังที่ไหนเป็นคนที่อยากเห็นผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นนักจุลชีววิทยาที่มีชื่อเสียงระดับโลกสำหรับผู้ชายคนนี้เขามีน้ำตาคลอเบ้าทีเดียวเวลาส่องกล้องจุลทรรศน์เห็นเซลล์ที่สมบูรณ์แข็งแรงเนี่ย ฉันหมายถึงเขามุ่งมั่นมากเขาทำงานร่วมกับสุดยอดหัวกะทิจากทุกมุมโลกและคนพวกนี้รู้ดีว่าอะไรคือสิ่งที่ร่างกายมนุษย์ต้องการเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงมันคือการค้นหาความสมดุลทางธรรมชาติใช่ไหม ดังนั้น พวกเขาจะใช้วิทยาศาสตร์ที่ดีที่สุดเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มอบสิ่งที่เซลล์ต่างๆในร่างกายต้องการจริงๆแต่เขาต้องมั่นใจว่าส่วนผสมต่างๆบริสุทธิ์และมีประสิทธิภาพจริงๆเขาเลยสร้างห้องทดลองที่สุดยอดมากใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเพื่อทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนั้นเขาต้องผลิตผลิตภัณฑ์เขาเลยสร้างโรงงานผลิตที่ทันสมัยของตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างจะไม่มีข้อผิดพลาดมันน่าทึ่งมากนายน่าจะได้เห็นที่นี่นะ พอรู้อีกทีนึงบุ้ม เราได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่สุดในโลกอันดับหนึ่งเลยทีเดียว นักกีฬาเก่งๆของโลกหลายคนใช้ผลิตภัณฑ์นี้เรากำลังพูดถึงนักมวยแชมป์โลกนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกแชมป์แกรนด์สแลมนักสกีมือโปรแชมป์เอ็กซ์เกมทั้งหลาย
โอเคโอเคโอเคแต่ทำไมฉันหาซื้อไม่ได้ตามร้านทั่วไปล่ะ
เออโอเคแซกนายมีชั้น วางวิตามินที่บ้านใช่ไหมแล้วมันอาจจะเต็มไปด้วยขวดสารพัดติดฉลากสวยที่ด้านหน้าและด้านหลังก็เต็มไปด้วยตัวเลขเยอะแยะที่นายดูไม่เข้าใจฉันพูดถูกไหม
ใช่จริง
นั่นแหละแซกฉันไม่เคยใช้โรงรถเป็นคลังเก็บวิตามิน ฉันได้รับสินค้าใหม่ส่งมาให้ที่บ้านทุกเดือน มีชื่อฉันอยู่บนนั้นด้วยเพื่อน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในกล่องจัดขึ้นสำหรับฉันโดยเฉพาะนั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการสำหรับชีวิตของฉัน นายไม่สามารถหาได้ตามร้านทั่วไป ลิซ่าก็มีของเธอเองยังมีชุดพิเศษสำหรับเด็กๆด้วย
เอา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 ละเอาละเอาละแล้วเรื่องเงินล่ะ จะหมายถึงไม่มีทางที่เราจะขายพวกนี้ได้มากพอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ไม่ว่ามันจะยอดเยี่ยมมากแค่ไหน
นาย นายพูดถูกฉันทำไม่ได้
แต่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 นายบอกว่า
ฉันเป็นส่วนหนึ่งของทีมใช่ไหม ฉันทำงานกับคนอื่นๆที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์และพวกเขาก็ไปแบ่งปันให้คนอื่นต่อบริษัทดูแลให้ความช่วยเหลือพวกเราอย่างเต็มที่และเมื่อไรก็ตามที่ใครสักคนในทีมขายผลิตภัณฑ์ได้ ฉันก็ได้ค่าคอมมิชชั่น
เยี่ยม
ใช่แล้ว
โอเคแล้วนายล่ะฉันหมายถึงนายต้องขายผลิตภัณฑ์พวกนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ฉันคิดว่าเพิ่งขายได้
ฮ่าฮ่าจ้านะ
อาจจะได้
โอ้ไม่เอานะ
อาจจะหลังจากที่นายเลี้ยงของหวานฉันก่อนนะ
อา โอ้ได้เลยเอางั้นใช่ไหมโอเคเลย
ไม่ไม่โอเคแล้วลิซ่าว่าไง ฉันหมายถึงเธอไม่หัวเสียเลยที่นายต้องมาทำธุรกิจวิตามินของนายตอนกลางคืนเนี่ยโอ้ล้อฉันเลยหรือเปล่าลิซ่าข้าจะตายแน่ถ้าฉันทำงานกลางคืน ฉันลาออกจากงานปีนึงแล้วแซก
ว่าไงนะ
ใช่
ไม่นะ
นายไม่รู้เหรอ ใช่แล้วนั่นคือสิ่งที่ฉันพูดถึงมันไม่ใช่แค่วิตามินมันเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตใช้ชีวิตแบบยูซาน่าสุขภาพของฉันฐานะการเงินของฉันและเวลาของฉันในแบบที่ฉันต้องการ โอ้ ฉันดูดีขึ้นด้วยนะเนี่ย <laughs> โอ้เพื่อนนะเริ่มเพี้ยนไปแล้วเฮ้ยทำไมฉันอ่าทั้งหมดนี่เป็นของฉันมีชื่อฉันอยู่ด้วยเอาของหวานไหม
ว่างสิ
I know tonight when I close my eyes and I wonder really what is on the horizon. I know I really need to pick up the dice and just go. I know that I'll be trying to call, trying to find a little crack in the wall, trying to see a little light in your soul.